สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมyuyaนะครับ แล้วก็
เอาชื่อธรรมดาอยู่กับเพื่อนครับ
เอาหยกอยู่กับเพื่อน เราก็มาเดิน
ลดไขมัน
ลดไขมัน กับเพื่อนของเรานะครับ ที่ มหาลัย ก็คือมาอยู่หอนั่นแหละ
อืม
นี่
สะสวยดี
เราจะมาเดินวนรอบสระกันนะครับซึ่ง เราเดินวนมาเรียบร้อยแล้วแต่ ไม่ได้อัดคลิป ใช่ไหม
เราไม่ได้อัดตอนช่วงเริ่มเดินแค่นั้น
เพราะว่าถ้าอัดตรงนั้นเดี๋ยว
อายเขา
อาย นี่ตอนนี้ก็ เกือบจะครึ่งแล้ว
เกือบจะครึ่งเหี้ย
เห็นไหมครับ จากตรงนั้นเป็นโรงอาหารนะครับ นั่นแหละเราซูมให้แค่นั้นแหละ
ไม่รู้จะพูดอะไร
คนวิ่งผ่านไป
ก็ตรงนี้เขาไม่วิ่งกันนะครับแต่เราไม่วิ่งเราเดิน ดูสภาพที่เรา
ใช่
ชุดนี่มา
เราไม่ไหวแล้วครับดูชุดที่ใส่แต่มีกระเป๋าอีก
วิ่งไม่ไหวแล้วครับ
ไม่เหมาะกับการวิ่งอย่างยิ่ง
กางเกงยีน
เราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเอานะครับ
เดินแค่นี้ผมก็เหนื่อยมาก
ก็คลิปนี้มีอะไรจะบอกทุกคนนะครับ
อาจจะไม่ทำคลิปอีกเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
อาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกแล้ว
ต้องเรียนออนไลน์ไม่เวลาทำคลิป
เรียนออนไลน์ครับเรียนออนไลน์ ทำคลิปได้นะแต่ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เพราะว่าคอนเทนต์ มันก็มีเยอะแต่ไม่ได้ทำ อย่างเช่นรีวิวหนังสือการ์ตูนก็รีวิวไม่ครบ
ร้อยมีร้อยอะไร เขาพี่ปล่อยครับ
ก็รีวิวไม่ครบ
ปล่อยพี่เขาไปพี่เขาวิ่งไป
แต่บางอันก็รีวิวบ้าง ซึ่ง เรากะว่าจะทำรีวิวอีกแต่เสียงเบาไปเพราะไปกินชาบูมา
คลิปที่แล้ว
ใช่ใช่ ก็ ไม่มีอะไรมากคลิปนี้
จะปิดไปด้วย สระเราจะมาเล่าประวัติศาสตร์ สระนี้
สระชื่ออะไรครับ
ชื่อสระ สระผมบ้างนะผมเหม็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้เป็นสระที่พระนเรศวรทำการยิงปืน ข้ามแม่น้ำสัก
โอ้โห
สโตไป
ผิดผิดผิด่
นี ไฟลาเซลหรือเปล่า
ใช่โซลาร์เซลล์
โซลาเซล
คุณพูดชื่อแม่สระน้ำผิดครับ
สระน้ำสระอะไรวะไม่รู้จำไม่ได้
สระสุริโยไทย
ว้าว
ป้ายไปดูตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้อ่านเลย ก็ไม่ได้ถ่ายด้วยหรอกก็ไม่รู้
อ่ะ โอเคโอเค
นี่ก็ลาไปด้วยนะสระนี้เลี้ยงปลาโลมาสีชมพูด้วย
ไหนวะ โคตรโมเลยนี่ ตอนนี้เราผ่านมาแล้ว700 เมตร
700 เมตรยังไม่ถึงโล
ยังไม่ถึงโล
เหมือนเดินทางเหมือน ถ้าวิ่งอาจจะตายตั้งแต่500 เมตรแรก
นี่นะครับเราอัดตั้งแต่ตรงนู้น
ไกลมาก
ไกลมาก
แต่เราเริ่มเรียนจากตรงนู้น
โอ้ยตรงนู้นเลยนะ ไม่ได้ห่วงนะครับสำหรับคนที่เมากล้อง เพราะมือผมก็ส่ายเช่นกัน นี่
เอาละคลิปนี้ไม่มีอะไรมา
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากพูดไม่มีอะไรมากหลายรอบแล้ว
ไม่มีอะไรมากครับ เป๊ะๆจบครับคลิป
ครับปิดคลิปบาย